แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง Centurion สำหรับช่อง YouTube Auto Brute โดยไม่ใส่หัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดี ตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอังกฤษและของโลก นั่นก็คือ Centurion รถถังหลักของกองทัพอังกฤษในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และยังเป็นต้นแบบสำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาถังในยุคต่อมา Centurion ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ราวปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในตอนนั้นอังกฤษต้องการรถถังที่สามารถต่อสู้ได้ทั้งกับรถถังเยอรมันที่มีเกราะหนาและอาวุธที่รุนแรง แต่ยังคงความคล่องตัวและความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หลากหลายไว้ได้ แนวคิดนี้นำไปสู่การพัฒนาถังหลัก หรือ Main Battle Tank รุ่นแรกของโลกและนั่นก็คือ Centurion Centurion มีโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างสมดุล ทั้งเรื่องของพลังการยิงเกราะป้องกันและความคล่องตัวรุ่นแรกของ Centurion ที่ออกแบบคือ Mark I ซึ่งติดปืนหลักขนาด สิบเจ็ด Pounder หรือประมาณ เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร พร้อมปืนรอง ยี่สิบ มิลลิเมตร Austin Autocannon แต่รุ่นที่ถูกนำมาใช้งานจริงและได้รับความนิยมมากที่สุดคือ Mark ไอ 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 ซึ่งเปลี่ยนมาใช้ปืนขนาด ยี่สิบ Pounder หรือ แปดสิบสี่ มิลลิเมตร และต่อมาก็พัฒนาไปสู่ปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร Royal Ordnance แอล เจ็ด ในรุ่น Mark เศษ ห้าส่วนสอง ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานของรถถังตะวันตกในช่วงเวลานั้น เกราะของ Centurion ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโดยออกแบบให้มีความหอนในส่วนหน้าของตัวรถ และลาดเอียงเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านกระสุนจากศัตรู โดยเฉพาะในสมรภูมิที่ต้องเจอกับรถถังและอาวุธต่อต้านเกราะสมัยใหม่ ตัวถังและป้อมปืนถูกสร้างจากเหล็กกล้าหนา ซึ่งทำให้มันสามารถอยู่รอดได้ในสนามรบที่โหดร้ายหลายแห่ง Centurion ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยเมตอร์ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ของเครื่องบิน เอส ไฟ ที่มีชื่อเสียงในสงครามโลกครั้งที่สอง ให้กำลังประมาณ หกร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้รถถังหนักกว่า ห้าสิบ ตันคันนี้สามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถไต่ทางชันและข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามรบจริง Centurion ได้รับการส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบ ประเทศรวมถึงอิสราเอล ออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ อินเดีย และสวีเดน ซึ่งแต่ละประเทศก็มีการปรับแต่งให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของตนเอง อย่างในอิสราเอล Centurion ถูกปรับปรุงและเปลี่ยนชื่อเป็นโชและถูกใช้งานในสงครามใหญ่หลายครั้ง เช่นสงคราม หก วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และสงครามยมคิปปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพของมันในการรบจริง ออสเตรเลียเองก็ใช้ Centurion ในสงครามเวียดนามโดยนำไปใช้ในการรบในป่าทึบและพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ซึ่ง Centurion แสดงให้เห็นถึงความทนทานและความสามารถในการสนับสนุนทหารราบได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับรถถังนักก็ตาม ตลอดระยะเวลาการผลิตและการใช้งาน Centurion มีการพัฒนารุ่นย่อยมากกว่า สิบสาม รุ่นรวมถึงรุ่นเฉพาะกิจเช่นรถกู้ซ่อมรถสะพานและรถพ่นไฟเพื่อให้ตอบสนองภารกิจที่หลากหลายในสนามรบ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบควบคุมการยิง การมองเห็นตอนกลางคืนและระบบสื่อสารให้ทันสมัยขึ้นตามยุคสมัย ทำให้ Centurion สามารถใช้งานได้ยาวนานนับหลายสิบปี แม้ว่าปัจจุบัน Centurion จะปลดประจำการไปจากกองทัพส่วนใหญ่แล้ว แต่ชื่อของมันยังคงเป็นที่รู้จักในฐานะต้นแบบของรถถังหลักยุคใหม่ การออกแบบของมันได้สร้างแนวทางที่ยังถูกใช้ในการออกแบบรถถังรุ่นหลังๆ เช่น Chieftain Challenger และแม้แต่ในรถถังของสหรัฐอเมริกาอย่าง เอ็ม หกสิบ ก็ได้รับอิทธิพลบางส่วนจากแนวคิดของ Centurion อีกหนึ่งจุดเด่นของ Centurion คือการบำรุงรักษาที่ง่ายและความทนทานต่อสภาพสนามรบที่ยากลำบาก มันสามารถทำงานได้ในทะเลทรายที่ร้อนจัด ป่าทึบที่ชื้นแฉะหรือพื้นที่หิมะตกหนาแน่นได้อย่างไม่มีปัญหา และยังสามารถทำงานร่วมกับหน่วยทหารประเภทอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ Centurion ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของอังกฤษในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นตัวแทนของยุคเปลี่ยนผ่านจากรถถังหนักยุคเก่า มาสู่แนวคิดของรถถังหลักที่มีความสมดุลระหว่างพลัง การป้องกันและความคล่องตัว สิ่งที่ทำให้ Centurion แตกต่างจากรถถังรุ่นอื่นในยุคเดียวกัน คือมันถูกสร้างมาไม่ใช่แค่เพื่อรบในสงครามที่กำลังเกิดขึ้น แต่เพื่อรองรับการต่อสู้ในสงครามอนาคต ด้วยการออกแบบที่ล้ำยุคและสามารถดัดแปลงต่อยอดได้ตามสถานการณ์และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ Centurion ยังคงได้รับความเคารพในหมู่ผู้ชื่นชอบรถถังและประวัติศาสตร์ทางทหารทั่วโลก หลายคันยังถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ หรือแม้แต่ในมือของนักสะสมที่ยังคงชื่นชมในความงามและพลังของมัน และนั่นก็คือเรื่องราวของรถถังเซนจูเรียนหนึ่งในสุดยอดรถถังที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความบันเทิงจากเรื่องราวในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ขีดขีดขีด